สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของแซกฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับพี่วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมวันนี้นะครับแซกอยู่กับเจ้า Ranger MSRT V6 Diesel ตัวนี้เลยนะครับของ rare นะพี่ๆต้องรีบเข้ามาจับจองกันด้วยนะครับผม ก่อนรับชมนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้น้องแซกด้วยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเจ้า Ranger MSRT ตัวนี้กันดีกว่านะครับผม มาดูจากภายนอกนะครับมาเริ่มที่กระจังหน้าครับแปลกใหม่มากๆเลยนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งคันเลยนะครับพี่ๆ กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับผมพร้อมโลโก้ Ford นะครับผม แล้วก็พิเศษจะมี MSRT เพลทติดตรงนี้ด้วยนะครับผม ในส่วนของสเกิร์ตหน้าก็ดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะพี่ๆทำให้รถดูบึกบึนมากเลยนะผม ยีราฟแคะเหมือนยีราฟแคะนะพี่ๆพร้อมมีคลีบตรงนี้ด้วยนะผมเป็นหลัก ลมของเขานะครับ เดี๋ยวถัดมาที่ข้างๆกันนะครับพี่ๆเจ้าล้อแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ21นะครับผม รัดด้วยยางนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ 275/45 R21 นั่นเองครับจะเป็น Conti Sport Contact นะผม ช่วงล่างตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นช่วงล่างแต่งมาอยู่แล้วนะครับทำให้สมรรถนะการขับขี่นี่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะพี่ๆตัวนี้นะครับเขาดีไซน์มาใหม่นะครับโป่งล้อนะครับพร้อม ทำตรงนี้มาด้วยโปร่งออกมาสวยให้ทำให้ body ดูใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วพร้อมมากับบันไดไฟฟ้าด้วยนะครับพี่ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ บันไดไฟฟ้ามีคำว่า MSRT นะครับผมติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นเพลทเหล็กยาวนะครับแล้วก็เลเซอร์เป็น MSRT ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันต่อนะครับจะมีสปอยเลอร์หลังตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Ranger MSRT แต่งมาจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็มีตูดเป็ดตรงนี้นะครับ ทำให้รถดูหล่อมากๆเขาจะเป็นคิดแรงลมมานะให้มันกดรถพอดีนะครับผม แล้วก็จะมีโลโก้ MSRT ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งของ MSRT ด้วยนะครับผมมาใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนจะบอกราคานะครับผมเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนิดนึงนะครับไฮไลท์นะครับ เบาะคันนี้คือสวยมากๆเลยนะพี่เบาะคันนี้คือสวยมากๆเลยนะครับ ภายในเจ้า Ranger MSRT ตัวนี้นะพี่ เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ เบาะทรงสปอร์ตนะครับผม เหมือนรถสปอร์ต ราคาแพงๆเลยนะครับ คล้ายๆเบาะ Recaro นะครับพี่ เกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม เครื่องยนต์ 3.0 ดีเซล V6 นะครับผม ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 250 แรงม้าและแรงบิดที่ 600 นิวตันเมตรนะครับผม น้อง MSRT คันนี้นะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,749,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจออกรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะครับ ติดต่อแซกได้ที่เบอร์ 0971308887 เลยนะครับสำหรับวันนี้แซกไปก่อนครับ สวัสดีครับ